กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ ทั้ง เมืองไทยทั้ง ประเทศลาวทั้งต่างประเทศที่กำลังรับชมช่อง บ่าวอั๋นวิถีไทบ้านในขณะนี้เนาะ มื้อนี้ พาหมามาเลาะป่า ดังไฟพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนแต่ก็ต้องดังครับเพราะว่า ยุงหลาย เป็นป่าครับ หลังจากสะสางเวียกงานแล้วก็พาหมามาเลาะป่า หาเบิ่งแล่นครับช่วงเดือน เจ็ดเดือน เจ็ดแล่นนี่เขาเดือนแปดนี่เนาะพี่น้อง แล่นมัน โล่งครับแล่นแม่ไข่ เป็นแล่นแม่ไข่ได้พี่น้องวันนี้ถ้ามัน ถ้ามันพอเนาะพี่น้อง ถ้ามันพาหมาไปเลาะแล้วมันพอเนาะ มาหอดตอนขึ้นมาก็ ทุลักทุเลครับบ่ได้ถ่ายก็เลยว่าสิมาถ่ายตรงมอง ที่ กินข้าวพอดีครับ เลย ว่า ตอนออกมา มาให้เนาะ เฮ็ดหยังเรียบเรียบร้อยก็เลย พานั่งขอดขึ้นมามื้อนี้เอามาตัวเดียวครับมื้อนี้ พามาเลาะเพราะว่า แล่นดีจักหน่อย บ่ค่อยเมื่อยเนาะ ยุ่งหลายครับพี่น้อง กินข้าวแล้วก็สิพักจักหน่อยแล้วก็สิ ออกพามาเลาะ ตอนบ่ายๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าแล่นแล่นมันสิ ถ้ามันเที่ยงประมาณแดดร้อนๆจังซี่ก็ ก็สิมันสิบ่ค่อยลงเนาะมันสิลงประมาณ บ่อันเคยได้ก็ช่วงประมาณ สามสี่ โมงแลงครับกับยามมื้อเช้า สามสี่ โมงแลงก็ ถ้ามันลงมาก็เลาะก็ก็สิ ต่ำบ่ได้ ถ้าเป็น มันลงเนาะพี่น้อง มีหมานประมาณพี่น้องมื้อนี้ ต้มน้ำกาแฟครับ ตัดบางไม้มาต้มน้ำกาแฟก่อน กินข้าวแล้วกินข้าวเที่ยง กินกาแฟแล้วก็ พักจังหน่อย พามาเลาะครับติดตามครับพี่น้อง ไฟอุ่น ไหลยุ่งความเนาะ ตัดบางไม้มาต้มน้ำกาแฟครับ พามามา กินน้ำจังหน่อย อีพักแล้วก็จิ กินข้าวแล้วก็กินกาแฟก็เดินทางต่อเนาะพี่น้อง แต่มันมัน มีหม่องเดียวเนี่ยครับน้ำ แห้งเบิดครับ ฝนนี่ทำไทยตกกับตกจักเทีย นี่ครับ มาเนี่ยมาพักอยู่นี่แล้วก็ เอามามาลงน้ำกินน้ำแล้วก็ พักจังหน่อยแล้วก็สิ เอาน้ำใส่ขวดให้ไปให้ หมากินพร้อมครับ ท่านนั้น ไม่มีน้ำกินมากับบ่แลนเนาะพี่น้องฮ้อนหลาย ติดตามครับ ไฟครับพี่น้อง ฮ้อนหลายครับ ฮ้อนไปนี้มียุงเนาะพี่น้อง ขวดมันเรียนใส่ยังบ่ครับ พอยัง โอ้ เนาะ ไปครับ ฟืนกับไฟกับเป็นตะล่ามเนาะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มี เสียฟืนเนาะเสียไฟเนาะ หมามันสงสัยยังมันเลียนไป <laughs> เลียนมาสองรอบแล้วไปครับเดินทางต่อครับพี่น้อง ย่างฟังเสียงหมาเห่าไปเรื่อยๆเนาะ มันพอมันสิเห่าหรอก พามันไปครับ หมามันไหลยังบุพี่น้อง เขาโกนนี่เนาะ บอดก็เลยอุดเบิ่งเบิ่ง โกนนอนเนาะพี่น้องเดี๋ยวมันไหล เอาเห็นมันเนาะ ครับ โอ้ถ้ามัน กระแตแล้วมัน หนูเป็นเล่นนี่มันน่าจะออกกว่านะ ควน ออกดีป่ะนี่ มีหยังควัด ฮะ มีหยัง โอ้ย เอาดีๆได้ไหมเบ ไปไป ปกติถ้ามัน มีหยังอยู่ในโกนออกก็ได้พี่น้อง เลียนพวดเลยครับ กวนเนาะ ดังไฟใส่โกน ไปไป เอาตัวไม้ครับ ไปเร็ว ไปเร็ว ยังคด ผมยัง ยังขนาด ยังบ่มยัง อย่างนี้ เตะติ กระแตนะ กระแตแล้วว่าพี่น้อง ฮะเป็นไง ไปไปไป ไปอย่างอื่นอย่างอื่นเอาอย่างอื่นเอาเหรียญ ไล่กระแตเขากูนแล้วพี่น้อง ตัวอื่นมานี่ก่อน ตามกินอะไรอะไรอย่างเดียวครับ มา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  มามามาไป เร็ว ไป เอื่นนี้กันครับเอื่นนี้ไปได้ ชานอูดครับพี่น้อง ไปไปไป ยางมาจากพูดแล้วพี่น้อง กลับมาจากพูดเนาะ มีอะไรครับ ฟางนี่เป็น ปลาปลาคามบาวันนี่พี่น้องปลาคามบานเนาะ ตัดหญ้าเรียบร้อยครับ ว่าให้บอลก็ติดให้ บอลก็ติดผู้เนาะพี่น้อง ไปไป เสี่ยงไปเลย เมื่อยไรครับพี่น้อง พ่อยังมากับพ่อยังเนาะ ยางไปเทียง เทียงพูนทำทางไป นะครับ เป็นมือไม้เนาะพี่น้องไปพาหมาขึ้นอีก ห่อนลายมันเลยครับ เทียง ขึ้นผู้ลูกนี้ครับลูกเห็น ครับ ผู้นี้เนาะไปหากิน นะครับ ขึ้นลูกนี้ เง่าทอดข้ามไปฮอดบ้านพุ่นบ้านมันที่มีอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ฝั่งน้ำพุ่นนี่พี่น้องผู้ลูกนี้ หาแล่นเนาะพี่น้องหา ไม่อยากได้กินหาหน่อไม้ก็หาผู้นี่แหละครับ ย่างไป เที่ยงครับพี่น้อง ไปเที่ยงเนาะ ฮอดเที่ยงแล้วพี่น้อง ครับ ย่างไก่เติบเนาะ เอามอไซค์มาครับ เอาแต่มอเตอร์ไซค์มา แล้วแต่หน้าขอด เมื่อยหลาย นอนละ นี่กลับลงไปบ้านนะครับประมาณนั้นมันเนี่ย ฮ้อนครับหมากัดเลาะได้อยู่แต่มันบ่ บ่พอหยังเนาะ ก็เป็นมือใหม่พี่น้องก็พาหมาก็ดีครับ หาแล่น เพราะว่า แตะกอนกับขึ้นมากับพ่อได้กินอยู่ แล่น แม่ไข่แน่แล่นโบไข่แน่ แต่มื้อนี้บ่หมานเนาะพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าเอาแต่มันมีโอกาสขึ้นป่าอีกเนาะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมคลิป เป็นประจบเนาะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอั๋นนำเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวอั๋นเฮ็ดคลิปนำแน่ มีหยังบ่าวอั๋นก็สิถ่ายทอด เฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง การทำมาหากินการหาอยากหากิน แบบวิถีไทบ้านบ้านเฮาเนาะ ครับคนป่าคนดงพี่น้อง ที่ไทยในเมืองคือเพิ่นมันก็สิจังไดเนาะ ตามวิถีบ้านเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอั๋นขอตัวกลับบ้านก่อน บ่หมานครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ